ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาดามสุนะคะ
ใช่ค่ะใช่
เดียนคือสายเผือกนะคะ
อ๋อ
สายเผือกรู้จักไหมคะ
อ๋อ คิดว่าเคยได้ยินชื่อนะคะเคยได้ยินชื่อมีอะไรหรือเปล่าเอ่ย
อ๋อโอเค
หรือว่าโทรมาผิดสายคะ
ไม่ผิดค่ะไม่ผิดค่ะคือฉันอยากจะเผือกเรื่องของคุณนะคะไม่ทราบว่า เอ่อคุณพร้อมจะให้ฉันขุดล้วงแคะแกะเกาได้มากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้ เอ่อ โทรมาเซอร์ไพรส์กันเลยเหรอคะเนี่ยไม่ไม่บอกล่วงหน้าเลยใช่ไหมคะ
อ้าว บอกล่วงหน้าได้ไงคะไม่ได้บอกนี้ค่ะมาดามกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
<laughs> อ่ากำลัง วันนี้จะมีปาร์ตี้ค่ะเย็นนี้ก็เลยแต่ง นั่งแต่งหน้านั่งแต่งหน้าอยู่ค่ะ
โอ้ชีวิตดูหรูหรานะคะ
เอาใช่ค่ะชีวิตชีวิตดูหรูหราค่ะ
โอเคค่ะ ฉันไม่อยาก
ดูชีวิตดูหรูหรานะคะ <laughs> แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคก่อนที่ฉันจะหมั่นไส้คุณมากไปกว่านี้ก่อนที่จะอิจฉาตาร้อนคุณมากไปกว่านี้นะคะ ฉันอยากจะถามถึงที่มาที่ไปของคุณนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือว่าอันดับแรกเนี่ยคือชื่อของคุณเนี่ย ดิฉันสับสนกับชื่อคุณมากนะคะชื่อของคุณคือ SueDK มาดามนอร์เวย์นะคะ คือ ดี เค มันย่อมาจากเดนมาร์กใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะใช่
แล้วนอร์เวย์มันก็เป็นประเทศนอร์เวย์ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วมันเกี่ยวกันยังไงก็คือคุณอยู่ที่ไหนแน่คะคุณอยู่ เดนมาร์กหรือนอร์เวย์คะ
อ๋อคือ ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ที่นอร์นอร์เวย์นะคะ อ่าใช้ชีวิตอยู่นอร์เวย์ได้ประมาณเกือบสิบสองปีแล้วค่ะ
อ๋อแล้วเดนมาร์กนั้นคืออะไรยังไงอะคะที่มาที่ไป เดนมาร์ก
คือเดนเดนมาร์กนี่คือ
เริ่ม
เมื่อก่อน เมื่อก่อนที่เอ่อ คืออยู่เดนมาร์กนะคะ อยู่เดนมาร์กแล้วก็ แล้วก็ไอ ย้ายมาทำงานที่ที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ
อ๋อเคยอยู่เดนมาร์ก
ใช่ใช่ค่ะอยู่เดนมาร์กสิบสี่ปีค่ะ
แล้ว อ่าฮะโอเคแล้วก็ สถานภาพของคุณตอนนี้เป็นยังไงเอ่ย
เออสภาพตอน
โสด ค่ะคือสสถานภาพสถานภาพของคุณเนี่ยคือโสดหย่าร้างแยกกันอยู่
อ๋อ คือ
แต่งงานหรืออะไรยังไงคะคือดิฉันสับสนก็บางคนก็คุณก็แต่งงานแล้วบางคนก็บอกว่าคุณโสดบางคนก็บอกคุณแยกกันอยู่
อ๋อคงคงคงไปได้ยินอะไรเยอะๆมาใช่ไหมคะก็เลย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 อยากจะ
คุณยังไม่มีสามี ใช่ค่ะ งงไง
จะอยากจะเจาะลึกใช่ไหมคะ <laughs> อ๋อได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเพราะว่าคือก็มีหลายๆคนเขาสงสัยก็ก็ถามมาก็ถถามมาเราก็ตอบตอบเท่าที่เราจะตอบได้นะคะคือถ้าถามว่า
ใช่อยากจะเคลียร์ ทำไมจะต้องกักเกิกอะไรไว้ล่ะคะคุณก็ บอกมาให้หมดเลยไม่ได้เหรอ
ก็ไม่ได้กักนะคะไม่ได้กักค่ะไม่กักค่ะไม่กักคือก็ตอบตอบเท่าที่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 เราเราตอบตอบได้นะคะคือ
อืมโอเค เอ่อสถานภาพตอนนี้ของคุณคืออะไรนะคะ
คือสถานภาพตอนนี้คืออยู่คนเดียวนะคะแต่ถ้าเกิดว่า ทางเขาเรียกอะไรพฤพฤติกรรมกับเอ่ออะไรนะ ไอเขาเรียกอะไร พิอะไรอะไรนินินิติกรรมหรืออะไรเรียกไม่ค่อยจะถูก
ทางนิตินัยพฤตินัยนิตินัย
คือ เออ ใช่นิตินัยอะไรพฤพฤตินัยอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อนิตินัยนิตินัยก็คือทางกฎหมายทางกฎหมายเนี่ยคุณ
คือ อ๋อถ้าคือทางกฎหมายนี่คือไม่โสดนะคะ
อ๋อทางกฎหมายคือคุณแต่งงานแล้ว
ใช่ค่ะคือ
จดทะเบียนสมรส
ใช่ค่ะใช่
โอเคอันนี้คือทางกฎหมาย คือทางนิตินัย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วทางพฤตินัยคือทางความเป็นอยู่ของคุณจริงๆเป็นยังไงอะคะ
เอ่อตอนนี้สภาพคืออยู่คนเดียวค่ะสถานะคืออยู่คนเดียว
อ่าฮะพฤพฤตินัยคืออยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ
งงไหมคะงงไหมคะก็คุณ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 งงกับชีวิตของนางไหมเนี่ย
ก็ ก็หลายๆคนก็อาจจะงงนะคะว่า อาจหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้มีชีวิตอย่างอย่างสุแต่ชีวิตของสุตอนนี้คือเป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วคุณ happy กับชีวิตตอนนี้ของคุณมากแค่ไหนคะ
คือตอนนี้รู้สึกว่า happy happy กับการที่ได้อยู่คนเดียว happy กับการที่ได้ใช้ชีวิตเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งทั้งทั้งที่ไม่ได้โสดนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็สามารถที่จะทำอะไรได้ตามที่เราต้องการ นั่นคือ
ฟังดูเลิศนะ
มัน คือมันเป็นมันเป็นชีวิตอะไรที่ เลิศสุดยอดที่สุดแล้วค่ะสุดยอดของชีวิตคือเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้มาเป็นสาวอีกอีกอีกสิบสี่อีกครั้งตอนอายุห้าสิบหรืออะไรสี่สี่สิบห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฟังดู เลิศนะคะ คือ
ลองดูได้นะคะ ถ้าใครอยากลองใช้ชีวิตแบบสุ
แต่ว่าใช้ชีวิตแบบโสดเออก็เลิศดีนะทำยังไงฉันจะมีชีวิตแบบนี้บ้างนะ <laughs> แล้วคือแล้วคุณแยกกันอยู่แบบนี้แล้ว เงินทองคุณก็หาใช้เอง
ใช้เองค่ะ ใช้เอง
ก็คือยืนด้วยลำแข้งตัวเองอะไรประมาณ
ก็ยืนด้วยลำแข้งตัวเองค่ะ ส่วนก็มันมันคือเราในเมื่อเราอยู่คนเดียวเราก็ต้องเราก็ต้องใช้ชีวิตแบบ ไม่มีใครจะมาหารให้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามีมีซัมมี something wrong ไหมมั่งไหมมีหมายถึงถ้าพูดแบบเมืองไทยบ้านเราคือ
ประมาณ ว่าสงสัยอะ
มีเสี่ยเลี้ยงไหมมีมีอะไรไหมอยู่อยู่คนเดียวอยู่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
คือไม่ไม่ใช่แค่คุณเผือกที่มามาป้อนคำถามเป็นคนแรกนะคะ ในจุดนี้ ขอบอกเลยก็ได้ว่า แม้แต่เพื่อนๆที่ที่อยู่นอร์เวย์ที่
อืม
ที่เขาที่เขาก็ยังไม่ไม่คือคือเขาก็พอรู้ว่าเรามามาอยู่อยู่ที่นี่ยังไงแบบแล้วก็มาอยู่คนเดียวแล้วเขาก็เห็นว่าทำไมชีวิตเราถึงอยู่คนเดียวเนี่ยทำไมใช้ชีวิตหรูหราได้อะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นน่ะสิ
คือคือมามาอยู่ปุ๊บมีมีรถบ้านเราก็คือเปิดป้ายแดงประทุนเลยอะไรทำนองเนี้ยเปิดรถเปิดประทุนเปิดป้ายแดงใช้รีโมททุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยมาได้ยังไงเอ๊ะมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คนก็สงสัยกันเยอะนะคะ
เออนั่นน่ะสิดิฉันก็สงสัยค่ะว่าอะไรเนี่ยคือชีวิตทำทำไมต้องน่าอิจฉาแบบโอ้ยคุณอยู่คนเดียวเหรอแล้วก็อยู่คนเดียวในต่างประเทศแล้วมีทุกอย่างคือมันจะต้องมีสิ่ง
ก็ถามถามว่ามีทุกอย่างไหมก็ไม่มีทุกอย่างนะคะแต่แต่แต่ก็
ก็เกือบอ่ะ
คือ มันก็ใช่ค่ะแต่ก็หมายถึงว่าคือพูดง่ายว่าคือชีวิตไม่ขาดนะคะไม่ขาดคิดว่าคิดว่าตัวเองไม่ขาดคือมีความสุขอยู่กับชีวิตแบบนี้คือมี
โดยเฉพาะผู้ชายใช่ไหม
มีงานทำมีงานทำมีรถมีรถสวยๆขี่โฉบไปโฉบมานะคะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมีอยากไปเที่ยวปีละสองสามครั้งเราก็ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ดิฉัน ร้อน แต่ดิฉันรู้สึกตาร้อนค่ะตาร้อน
แม่
นะคะตาร้อนขาวๆนะคะแล้วก็ที่ไม่ขาดอีกอย่างคือผู้ชายด้วยหรือเปล่า
อืมต้องมูฟมิบหรือเปล่าคะอันนี้คือ
ก็แล้วแต่ค่ะเอาที่ความสมัครใจตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องตอบ
คือจริงจริงๆแล้วก็จริงๆแล้วมันก็คือคือหลายๆคนที่เขาเขาเขาถามเราในจุดนี้ก็เขาก็เขาก็งงเพราะว่าตัวของเขาเองอ่ะบางคนเขาอยู่คนเดียวแต่ทำไมเขาเขาไม่สามารถที่จะทำชีวิตอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกตรงๆไม่ต้องสงสัยหรอกค่ะอะไรอย่างเงี้ยคือคือคือสุก็แบบมีคนคอย support เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ม
ก็ถึงได้มีชีวิตชีวิตแบบอยู่อยู่ระอยู่อยู่แบบระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อโอเคคนที่คอย support เราเนี่ยคือไม่ใช่คุณสาใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคแล้ว แล้ว แล้วคุณสาเนี่ยเขามาช่วยเหลืออะไรคุณบ้างไหมอ่ะ
ไม่ค่ะไม่ตั้งแต่ตั้งแต่เรา แยกออกจากกันมาเลยก็ คือพูดง่ายว่าเราก็มีแค่กระดาษแผ่นเดียวที่ยังอยู่ติดกันอยู่ แล้วนอกนั้นก็จะไม่มีเลยกับกับคุณสานะคะ
อืม
แต่เราก็เคยเคยคุยกันเราเคยคุยกันเราเคยคุยกันดีๆแล้วเราก็บอกว่า
แล้ว เยี่ยม ความ
อ่าถ้าเกิดว่า คือคือถ้าอยากหย่า เราก็จะก็คุยกันดีๆเราจะหย่าให้กัน
อือหือ
แต่ก็แต่ก็แยกออกกันมาสิบจะสิบสองปีแล้วก็ ก็เคยเคย ก็เคยคุยกันหลายครั้งนะคะแต่แต่ก็คือสรุปแล้วก็คือไม่หย่า
สรุปแล้วคือไม่หย่า
ค่ะแต่แต่แต่เราก็ไม่รู้อนาคตข้างหน้านะคะแต่ณ
ทำไม
ณ ณนับย้อนหลังสิบเอ็ดสิบสองปีมาจนถึงวันนี้คือ คือเอาง่ายๆดีกว่าก่อนที่คุณจะโทรมาก็คุยกับสามีก็ก็คุยกับสามีอยู่ ก็ถามว่าคุณจะหย่าไหม เขาก็บอกว่าไม่ ก็ถามเรื่องหย่านะคะ เขาบอกว่าไม่โอเค
อ่า
คือถ้าไม่หย่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าฉันก็ไม่ได้คิดว่า คือช่วงเนี้ย ไม่ไม่รู้นะคือ ไม่อยากมีใครในชีวิตอยากอยู่ใช้ความสุขของตัวเองไปแบบเนี้ยวันวันหนึ่ง
แล้วตัวคุณเองก็อยากจะ
อยากอยากจะใช้ชีวิตแบบล้านลาอะไรอย่างเงี้ยคือ
แล้วแล้วแล้วตัวตัวคุณสุเองเนี่ยอยากหย่าไหมอยากหย่าไหมคะ
ถามว่าอยากหย่าไหมก็ไม่อยากหย่านะคะบอกบอกตามตรงเลยคือไม่อยากหย่า
อืมเพราะอะไรอะคะทำไมไม่อยากหย่าให้มันจบจบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ อิสระเสรีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครมาซุบซิบนินทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือสุอาจจะเป็นคน สมัยใหม่พอสมควรนะคะคืออาจ เป็น คืออาจจะเกิดในยุคยุคปีเก้าเก้า เก้าศูนย์แต่แต่เราแต่เราใช้ชีวิตแบบ แบบแบบสมัยมากสมัยใหม่มากเลยค่ะเพราะว่า คือเราเราวิ่งตามตามยุคตามตามทันตามสมัย คือเราจะไม่จะไม่หยุดหยุดหยุดอยู่กับที่จะไม่ล้าหลังนะคะคือสุคิดอย่างนั้นคือในเมื่อโอเค
เอ๊ะแล้วถ้า
คือเราเราสองคนเราเข้าใจกันบุคคลสองคนเข้าใจกันแล้วคือเขาไม่ว่าว่าเราจะมีอะไรจะเป็นยังไงเราจะขึ้นหวยขึ้นขึ้นขึ้นเขาลงห้วยหรือทำอะไรคือเขาไม่เคยว่าเราในจุดนี้ เราก็เลยเราก็เลยเราก็เลยไม่มีคำว่าอึดอัด แต่สำหรับว่าที่ที่เมื่อกี้คุณเผือกบอกว่า อ่า
เออสายเผือกค่ะ
ใช่คุณคุณสายเผือกบอกว่า
เพราะว่า
ไอ้ทำไมไม่หย่าให้มัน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 เรียบร้อยไปเลยจะต้องไม่ต้องมามาเจอคนนินทาอะไรอย่างนี้คือบอกเลยนะคะว่าไม่แคร์ปากชาวบ้านค่ะ
โอ้สุดโอเค
คือ ใครอยากจะพูดยังไง ปล่อยให้เขาพูด คนมีความสุขคือเรา
อืม
เพราะฉะนั้น
เลิศ
สุไม่แคร์ในจุด สุไม่แคร์ในจุดจุด จุดจุดที่ว่า คือคนอื่นจะมาจะมาพูดเราเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้แต่ตัวเราเรารู้ตัวเราเองว่าเรามีความสุขอยู่ในจุดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมเลิศ
นั่นนั่นคือนั่นคือสุคิดอย่างนั้น
อืมโอเคก็คือเรารู้ว่าเราเป็นยังไงแล้วก็คุณสองคนกับสามีเก่าเข้าใจกันดี
ใช่ค่ะใช่
แล้วผู้ชาย ที่เสียเลี้ยงเขารู้รู้สถานภาพของคุณไหมคะอย่างคุณเสียเนี่ย
รู้ค่ะ
เขาก็รู้สถานภาพของ
บอกเลยว่ารู้ค่ะไม่โกหกเพราะว่า
แต่ คนต่างก็รู้
คือเราเราไม่ได้คิดที่จะไป หลอกใคร แต่บังเอิญ ถ้าพูดกันแบบง่ายๆว่า เข้าข้างตัวเองหรือเปล่าไม่รู้นะคะว่าเขามาตกหลุมรักเราเอง แล้วเราก็บอกว่าเรามีสามีนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ก็ก็คือก็ก็ก็คบกันแบบเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ก็คบไปคบมาก็คือ ก็เหมือนกับว่า ขาดขาดเธอไม่ได้อะไรทำนองเนี้ย
อ๋อ
<laughs> ก็เลยก็เลยคบกันมาเรื่อยๆนะคะก็คบกันมาเรื่อยๆแต่แต่ก็แค่คบนะคะไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ว่าจะย้ายมาอยู่ด้วยกันเพราะว่าคือคือก็ไม่ต้องการนะคะไม่ต้องการเพราะว่าเราเพราะก็บอกแล้วว่า
คือ
ฉัน ฉันไม่ฉันไม่ต้องการที่จะมี จะมีคู่อีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมต่างคนต่างอยู่คิดถึงก็มาหากัน
ใช่คิดถึงคุณก็มาหาถ้าคุณไม่อยากมาคุณก็ไม่ต้องมาก็แค่นั้นจบ
ก็ดีนะ
เพราะว่าใช้ชีวิตแบบก็บอกแล้วไงคะว่าใช้ชีวิตแบบทันสมัยจริง
อืม
ๆคือ
โอ้ฟังดูก็น่าสนใจนะ
คือเราอยากอยากจะไปไหนเราก็ได้ไปถ้าเกิดถ้าเกิดเรามีใครสักคนอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการเกรงใจเราจะไปหาเพื่อนก็ไม่ได้จะออกไปดื่มไปดื่มข้างนอกไปร้านลาหรือก็ไม่ได้ก็ต้องเกรงใจคนในบ้านแล้วแต่ถ้าเกิดเรา เราอยู่คนเดียวคือโอเค คือ กับสามีเขารู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าเราโอเคนะฉันใช้ชีวิตอย่างนี้แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณเจอคนที่ใช่คุณอยากหย่าคุณบอกฉัน
อืม
หรือว่าฉันเจอคนที่ใช่เหมือนกันฉันอยากหย่าฉันก็จะบอกคุณคือเราตกลงกันแล้ว คือคือเราไม่มีปัญหาซึ่งกันและกันในจุดนี้
อืม
แล้วคนแล้วคนที่ว่าคือคือเขา support เราอยู่ตอนเนี้ยเขาก็รู้สถานะเราแล้วเราก็บอกแล้วเหมือนกันว่าโอเคนะ คุณ คุณได้แค่นี้นะ
อืม
คุณ ถ้าคุณอยากได้มากกว่านี้คือฉันให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ตกลงกันแล้ว
อืมก็คือสามคนเข้าใจกันดีไม่มีปัญหา
ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องเลยก็ได้ยินบางทีเพื่อนก็บอกว่าอุ้ยได้รู้มี
เลิศ
มีแต่มีแต่สมัยก่อนอะไรนะเขาบอกว่ามีอะไรนะเขาบอกมีแต่ผู้ชายมีเมียน้อยตอนนี้ตายผู้หญิงมีผัวน้อย
นะคะแต่ว่าอย่าง ในกรณีของคุณสุเนี่ยนะคะ ก็ไม่น่าจะเรียกว่าผัวน้อยนะเพราะว่า
ใช่ไหม
เพราะว่า โอเคมันก็เป็นแค่นิตินัยนะแล้ว ที่มันยังคาราคาซังกันอยู่ แล้วต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่ายังไม่อยากหย่าอาจจะด้วย เหตุใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ
แต่ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้าใจชีวิตขอบคุณมากนะคะคุณสายเผือก
ค่ะ ก็ฟังดูดีนะคะ อืมเดี๋ยวนะคะดิฉัน
ก็
เอ่อ
อ่าโทษทีนะคะบางบางบางทีอาจจะ เอ่อมีเวลาไม่มากพอนะคะเพราะว่าเมื่ออย่างที่บอกว่า เอ่อตอนโทรเข้ามาก็ก็บอกแล้วว่าจะไปดินเนอร์กับเพื่อนด้านนอกนะคะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แต่ไม่เป็นไรค่ะยังพอมีเวลาถ้าเกิดก็ถ้าเกิดข้องใจอะไรก็ถามได้นะคะก็บอกแล้วว่าจะตอบตอบตอบได้เท่าที่ตอบนะคะ
อืมโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นก็ดิฉันก็ไม่อยากจะรบกวนอะไรคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ก็ฉันขอเผือกแค่นี้ก่อนเผือกเบาๆนะคะ เดี๋ยวคราวหน้า ดิฉันจะมาใหม่ได้ไหมอะคะดิฉันอยากรู้ให้มากกว่านี้อะ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะยินดียินดีถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเวลาว่างตรงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะยินดีค่ะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเพราะว่าชีวิตของสุไม่มันไม่ได้มีความลับอะไรมากมายนะคะไม่ไม่ไม่คือเป็นคนเปิดเผยนะคะเปิดเผยก็เลยไม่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 คิดว่า
แต่ว่าเพราะว่า
ไม่เอาอะอะไรอย่างเงี้ยคือก็
อืม
ก็โอเคนะคะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้นะคะมีแต่เอาเอา
ใช่ค่ะเอาอย่างเดียวค่ะให้คือเอาค่ะ
นะคะโอเค เอ่อโอเคถ้าอย่างนั้นดิฉันมีขอคำถามคำถามสุดท้ายคือว่า ดิฉันก่อนที่ดิฉันจะปิดเอ่อการสนทนาในวันนี้ดิฉันขอถามคำถามทิ้งทวนคุณหนึ่งคำถามนะคะ
ได้เลยค่ะได้เลย
เอ่อมีสองคำคือคำว่ามาดาม กับเมียฝรั่งนะคะที่ สองคำเนี้ยคุณมีความรู้สึกยังไงคะ อธิบายมาเลยว่ามาดามคำว่ามาดามเนี่ยคุณรู้สึกยังไงเวลาที่คนเรียกคุณว่ามาดามหรืออีกคำหนึ่งก็คือเมียฝรั่งคุณรู้สึกยังไงเวลามีคนเรียกคุณว่าเออเมียฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยอธิบายด้วยอะค่ะว่าสองคำนี้ให้ความรู้สึกกับคุณต่างกันไหมยังไงนะคะ
แต่แต่ แต่ถ้าจะพูดไปนะคะคือ สุยังไม่เคยเจอคนที่มาเรียกสุว่ามาดาม
อืมอืม
ก็เลยก็เลยไม่ก็เลยไม่รู้จะจะให้คำตอบยังไงจุดนี้ อย่างเมียฝรั่ง ก็อาจจะมีคนพูดเพราะเราเราก็เป็นเมียฝรั่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งก็บอกโอ้เมียฝรั่งมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อันก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเพราะเรา
ก็คือรู้สึก
เราอาจจะชินอยู่กับมันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าคนไทยเวลาเจอฝรั่งเขาก็เรียกฝรั่งฝรั่งอย่างเงี้ย มันก็เป็นธรรมดาไหมเวลาเขาเขาเจอเราโอ้ยเมียฝรั่งมาเมียฝรั่งมามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยไม่
ก็รู้สึก
ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ
รู้สึกเฉยเฉย รู้สึกเฉยเฉยว่างั้นนะคะ
รู้สึกเฉยๆค่ะกับการเขาเรียกเมียฝรั่ง
อ่าโอเคแล้วก็อย่างคำว่ามาดามเนี่ยคุณคิดว่าชีวิตของคุณเนี่ยใกล้เคียงกับคำว่ามาดามไหมคะ
โอ้ยร้อยโยชน์เลยค่ะไกลกันคนละร้อยโยชน์เลยค่ะถ้าเขาคิดว่ามาดามคือ คือเหมือน ถ้าเปรียบเทียบว่าถ้าถ้าเกิดคนคนเปรียบเทียบว่ามาดามคือ คือระดับอ่าอ่าดอนนิ่งหรือว่าอ่าเป็นองค์หญิงน้อยๆหรืออะไรทำนองเนี้ย แต่ก็เขาก็บอกเลยว่านั่นคือไม่ใช่ชีวิตของสุ
อืมโอเคนะคะก็สรุปประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะสรุปประมาณนี้นะคะโอเคที่งั้นก็ต้องขอขอบคุณนะคะมาดาม Sue DK อินนอร์เวย์ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ก็ อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะก็ก็ขอขอบคุณนะคะที่
มาดาม
เอ่อเป็นเกียรติให้ให้สุได้มาร่วมรายการในในจุดนี้ด้วยก็ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็สายเผือกก็ต้องขอบคุณมาดามสุด้วยเช่นกันนะคะที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะแล้วยังไงยังไง สายเผือกจะโทรมาอีกนะคะต้องขอรบกวน มาดามสุอีกรอบนึงหรืออาจจะหลายๆรอบนะคะเพราะว่าชีวิตมาดามสุมีความรู้สึกว่าซับซ้อนหลายซับหลายซ้อนน่าจะต้องคุยกันอีกนานนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมาดามสุด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ยินดีค่ะยินดีค่ะอันไหนที่พอจะจะตอบได้หรือจำจำได้อะไรที่ ถ้าเกิดว่าหมายถึงถ้าเป็นเรื่องเก่าๆหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่มันถ้า ก็จะตอบได้เท่าที่ตอบเท่าเท่าที่ทำได้นะคะ
โอเคนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
เช่นกันค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ